ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้หายใจใต้น้ำดำน้ำ
อุ้ยอย่างนี้ต้องล้างให้สะอาดสะอาดเลยนะอันตรายอยู่เหมือนกันนะ
ก็คิดว่าน่าจะสะอาดกับ บ่อใหญ่อะ
<laughs> ต้องหาคนช่วยแล้วอุ้ยถ้าฉันว่าฉันไปช่วยแล้วเนี่ยฉันว่า
อืม
แต่คือต้องล้างให้เสร็จวันนี้เลยใช่ไหมคะ
อุ้ยมันนิดเดียวไม่ไม่ไม่เยอะ
อืม
ทำอะไรอยู่คะ
นั่งไลฟ์ไปเรื่อยหนูนี่หนู พี เค ครั้งแรกเลยอ่ะหนูอยากคุยกับพี่หงสูงนานแล้ว
ถ้า พี เค ครั้งแรกต้องบอกทุกคน tap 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 fighting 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 fighting
<laughs> มันคือนับจากอะไรคะจับหัวใจเหรอหรือจากอะไร
tap tap ใช่
ใช่เพลงนี้แหละ
เพลงน่ารักอยากจะส่งให้ฟัง
หน้าเหมือนหนูไหมหน้าเหมือนหนูไหมน้องเขามี เอ็ม วี ไหมอะจำไม่ได้อะ
ไม่มีฉัน
ไม่เหรอคะ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เวอร์ชัน
อ้าวเหรอ
ต้นฉบับ
อันไหนแล้วเนี่ย
แกแกฟังแบบอันที่เขาไอ้นี่ลงอันอื่น
ทานตะวัน
นี่
เข้ากัน
ค่ะ ยังเล่นยูร้องสิยูร้องสิอยากฟังยูร้อง
เห็นว่าล้างบอกบอกว่าทำไมน้ำไม่ออกเลยอ๋อเนื่องจากว่าแรงดันน้ำมันไม่พอค่ะพี่แน็ก
หรืออะไรมันตันเปล่า
ไม่ตันค่ะแค่แรงดันน้ำมันคือมันเท่ากับปากท่อ
อืมเท่ายังออกได้
เขาบอก อืม
ถ้าเท่ายังออกได้แล้วพอมันหมดแบบไม่เท่ากันปั๊บนะค่อยนี่ค่อยไปยกฝั่งหนึ่ง
เพลงดีจัง ปิ้วปิ้ว
นี่ไงมันมันก็ออกเท่านี้
แต่ว่ามันมีอะไร
ทุกคนเม้นกันเร็วเม้นกันเร็วไหน
พี่ต้อง ตั้งใจล้างบ่อ
ตั้งกล้องเลยเดี๋ยวหนูนั่งดูเป็นกำลังใจให้ เราต้องร้องเพลงประกอบพี่หนิงล้างบอกเอ้ยพี่ขุงขิงล้างบอกไหมคะ ร้องเพลง
ไม่มีไม่มีอะไร
ไม่รู้ว่า
วิ่งเลย
แล้วหนูชอบกินสาหร่ายวากาเมะมากหนูยังหนูคิดว่าหนูอาจจะไม่ชอบอีกต่อไป
หมดอะไรขนาด ไอ้ไอ้น้ำยามันตัด
สวัสดีค่ะ
หนูลงไปได้เลยใช่ไหมคะ
ลงได้เลย ลงได้เลย
พอพี่นายบอกว่าลงได้เลยแบบหน้าเริ่มเสีย พี่ขุงขิงอายุเท่าไหร่คะ
ที่หนึ่งเก้าเก้าเก้า ยี่ห้ายี่หก
ยูเหมือนเด็กสิบแปดอะเอาจริง
ล้างบ่อ
ๆพี่ขุงขิง
จะดำน้ำ
ล้างบ่อยอย่างเดียว นึกว่าสิบแปดนะคะ พวกนี้พี่ขุงขิงเข้าไปกี่โมงคะครูบอล
ใครบอกใครบอกพี่เข้ามา
ทุกคนเม้นบอกว่าพี่ขุงขิงเข้ามาครูบอล
ทุกคนกดดันอย่างนี้น้องสามน้องสามเข้ามาน้องสามเข้ามา
อ้าวข่าวมั่วเหรอใครพูด
นี่ใครพูดหนู ก็ไม่รู้สิ ใครถามใครถามพวกนี้เข้ามากี่
เพลงนี้น่ารักอ่ะอุ้ยเธอชอบเพลงนี้มากเพลงหน้าร้อนใช่ไหมคะ
อุ๊ยถ้าไม่รู้
เพราะมากเคยฟังหรือยัง
ยังไม่เคยฟัง
อุ๊ยเพลงนี้เพราะมาก
คล้ายๆกับคนโปรดเมื่อกี้เลย
ใช่ใช่ใช่เป็นเพลงอินดี้ใช่ไหมคะน่าจะ พี่เอกพูดพี่เอกไปเม้นในไลฟ์หนูบอกว่าพี่หงถิงเข้าไปพรุ่งนี้นะคะหนูก็เลยแบบ
พี่เอก
นี่ตรงนี้เลย
ไอพี่เอกจดชื่อ
จดชื่อเลย
พรุ่งนี้น้องแพรมาเหรอ
นี่กำลังคิดอยู่ถ้าพี่หงถิงไปหนูไปเลย
เอาอีกแล้วสังคมกดดันมาก
เล่นกันไปเล่นกันหนูไปเลยหนูเนี่ยทำงาน
สังคมกดดันมาก
ทุกคนเชียร์
กดดันฝุดพูด
ทุกคนเชียร์ให้พี่หงถิงไปหนูจะไปนะคะ
พี่บิวยากหน่อย
เราต้องไปเจอกันอยากร้องเพลงด้วยเราไป ทำคอนเสิร์ตกัน
อุ้ย น้องแพรเล่นเล่นเปียโนเหรอคะ
เล่นเปียโนกับกีตาร์ค่ะเล่นสองอย่าง
อุ้ยถ้าเจอกันเล่นเพลงนี้ให้หน่อยสิ
นี่ฉัน
เพลงอุบัติเหตุอ่ะ
ไม่เคยฟังอ่ะ
อุบัติเหตุคือเธอไม่รัก
อ๋อ เคยฟังเคยฟังแต่เล่น่
ใช
เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะไปเล่นให้ฟังพรุ่งนี้ต้องไปถ้าวันนี้ไม่เล่น
เพลงอุบัติเหตุอัดคลิปด้วยอุบัติเหตุคือ
พรุ่งนี้
รัก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ผู้บาดเจ็บข้างข้างอาการอกหัก
เพลงน่ารัก
พรุ่งนี้อะไร จริงเหรอดูก่อน
ทำไมดูก่อนยังรู้ไหมไออยู่ที่ไหนไออยู่ฝั่งธนนะไออยู่บางแค
อยู่ รังสิตอยู่ปทุมค่ะ
ใช่ไหมคะ ใช่
ไกลค่ะ one hour
หนูหนูหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
อุ้ยไกลกว่าพี่อีก
ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะต้องไป
<laughs> มาจริงปะเนี่ย
ไปถ้าพี่หงขิงไปหนูไป
อ่ะน้องสามก็บอกว่าถ้าพี่คุณขิงมาก็มา
เอาไงไปไหมเราเราเราทุกคนอัดหน้าจอทุกคนทำสัญญาคนทำสัญญาตรงนี้
ติด <laughs> ยังไม่รับปาก
ฮะ พี่
เดี๋ยวทักไปบอก
พี่พี่ พี่พี่อยากเห็นหนูไปไหมถ้าพี่อยากเห็นหนูไปพี่ต้อง
โหบางแคทุกคนบอกโห
หงขิงต้องคะ
ถ้าพรุ่งนี้ทุกคนมาชวนพี่แอนนามาด้วยเลย
ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปช่วยเออไม่น่าแหละน่าจะเสร็จวันนี้
น่าจะเสร็จก่อนวันนี้
เห็นบอสยืนคุมอยู่นะคะ น่าจะโอเค
บอสไปประชุมแล้วค่ะ
แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คนจอสามคนทำไม่เป็น ทำบุเป็นนะคะ ใช่เห็นพวกเราอยู่บางแคหนูไปคูบอลนะคะแต่ว่า ใจเรามันสู้
นี่ โอเคเดี๋ยวพี่บอกนะ
ได้เลยปกติชอบกินอะไรอ่ะ
วันนี้กดดัน
ไม่กินกัน ชอบกินอะไรคะพี่หงขิง
เออ ชอบกิน หมุยหากจู่ๆถามนึกไม่ออกเลยอะ
ไม่เผื่อว่าแบบซื้อจาก
โอ้ไม่เป็นไรแค่ขอเพลงอุบัติเหตุคือเธอไม่รัก
แคไป ขอได้แต่พรุ่งนี้เธอมาหรือเปล่าถ้าเธอมาฉันไป
I don't know <laughs> I'm not sure
ไม่ได้
เค้กส้มเค้กส้มโอ้ยไม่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 แค่นั้น
เค้กส้มได้นะเอ้ยแต่เค้กส้มเจ้าไหนอร่อยอ่ะอ๋อมีมีร้านต้นกบแต่บางแคน่าจะไม่มีอ่ะ
ไม่มี ไม่ไม่ไม่รู้ ยังไม่รู้ว่าวันนี้จะมาหรือเปล่า
นะพี่ แบบ
ขอตัวไปล้างบ่อก่อนนะคะทุกคนอย่ากดดันนะคะ
ไป ไม่เอา ไปนะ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 ทุกคน
น่าอ้อนมากเลยอ่ะ
ไปก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นานๆทีนานๆทีเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูพรุ่งนี้เข้าไปวันพฤหัสหนูเลิกงานเสร็จหนูตรงไปเลย
กี่โมง
ก็ทุกคนบอกว่าสองทุ่มทุกคนบอกว่าพี่ขุงขิงไปสองทุ่มค่ะ
น้องสามโอเค
อะไรไม่ใช่
ขอโอเคเดี๋ยวคิดก่อนขอกลับไปคิดก่อน
อ่ะได้อย่างนั้นยูบอกบอกอีกทีนึงในแชทนะคะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ออกยังไงคะทุกคน พี่คุณพี่คุณขิงกดออกให้หนูได้ไหม
หนึ่งสองสาม
บ๊ายบาย
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่ ส่งของขวัญให้แต่ว่า ต่อจากนี้ก็คือ เราเราจะเข้าไปยังไงอะ เราต้องยกเก้าอี้ก่อน เก้าอี้หนักมาก เก้าอี้หนักมากทุกคน มีบูธไหมอ่ะ ถึงคราวที่เราจะต้อง เฝ้าหน่อยนะคะ ทุกคนว่าหนูจะกล้าลงไหมเนี่ย หนูว่าหนูไม่กล้าลง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ